สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกรกฎและสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดไพ่เปรียบเทียบครับ ราศีกรกฎเรามาดูซิว่า A ดีกว่าหรือว่า V จะดีกว่ากัน ชาวราศีกรกฎครับ เดี๋ยวคุณลอง ทดลองนะ ติต่างดูว่าคุณอยากให้ V เป็นอะไร แล้วอยากให้ A เป็นอะไรแล้วเดี๋ยวเรามาลองเรียนรู้ดูความหมายกันนะครับว่า แบบไหนจะตรงใจคุณ แบบไหนจะดีที่สุดเป็นอย่างที่คุณคิดไว้ไหม ที่ต่างนะครับสมมุตินะครับเปรียบเทียบนะครับลองดูซิ A ของคุณเป็นอะไร และ V ของคุณเป็นอะไร โอเคนะครับ A ดูซิ A เป็นเด็กถือมหาเล็กถือเหรียญ ทำอะไรแล้วต้องให้คุ้มค่าคุ้มราคา ใช้อย่างคุ้มค่ามาก รู้วิธีการใช้เรียนรู้ที่จะใช้และใช้อย่างคุ้มค่า ได้มาอย่างคุ้มค่านะให้ความสนใจกับผลประโยชน์มากเป็นพิเศษเหรียญคือผลประโยชน์คือเงินก็ได้คืออะไรก็ได้ที่มันจับต้องสัมผัสได้ แล้ว V ล่ะ V เป็นความสุขทางใจ The World The World นี่คือความพอใจ เรียนรู้มาแล้วผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วรู้แล้วว่าต้องทำยังไงก็มีความสุขณปัจจุบันThe World มีการเดินทางด้วยใช่ไหม มีการท่องเที่ยวด้วยใช่ไหม The World นี่คือเรื่องของความสบายใจเอาที่สบายใจ ถ้าพูดกันง่ายๆคือเอาที่สบายใจยังไงก็ได้ แต่ A นี่ ไม่ได้นะฉันต้องเอาให้คุ้ม ฉันต้องเอาให้คุ้ม A ต้องเอาให้คุ้ม V นี่บอกโอ้ยยังไงก็ได้ชิวๆอีกหนึ่งใบล่ะ ใช้ให้คุ้มเลยครับเพราะว่ารักมากหวงมากกว่าจะได้มานั้นยากกลัวที่จะสูญเสีย ราชินีถ้วย ใช่ปะ ใช้ให้คุ้มค่าถ้าคนเลือก A นะใช้คุ้มเลยครับผมเพราะว่าอันนี้รักมากกว่าจะได้มายากกลัวที่จะเสียไป V ล่ะ V ก็ชิลๆสบายๆใช่ไหม The World มันก็ไปต่อของมันได้อะไปเรื่อยๆสองไม้ ไปต่อได้ยังไปต่อได้อยู่ ก็ไม่ได้รีบเร่งอะไรนะ ของ V เพราะสรุปว่า A อ่ะ ถ้าคนที่เลือก A อ่ะ A ต้องเอาให้คุ้ม แต่ V ก็ถือว่าก็ตามใช้งานอ่ะใช้เอาเท่าไหนก็ได้เท่านั้น ทีนี้เราเริ่มเห็นความแตกต่างใช่ไหม A นี่ไม่ได้เลยนะโอ้โหฉันต้องใช้ให้คุ้มคุ้มค่าคุ้มราคา เอาให้สุดๆอ่ะ เอาให้สุดๆแต่ V ก็บอกมันทำได้เท่าไหนก็เท่านั้นแหละไม่ได้รีบร้อนก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะสองไม้มันก็ต่อเนื่องกันใช่ไหมทำมาต่อเนื่องแล้วก็ไม่ได้รีบอะไร ก็ทำไปใช้ไปวางแผนไปคิดไป ก็ได้เท่าไหนก็ได้เท่านั้น นะ A นี่ไม่ได้แล้ว A นี่ต้องเอาให้คุ้มค่าแหมกว่าจะได้มานี่ยากเอาให้มันคุ้มสุดๆเรามาดูใบตัดสินว่าอันไหนคุ้มกว่ากันA ใช้ให้มันคุ้มไปเลยพังซื้อใหม่ <laughs> พังแล้วซื้อใหม่ใช้ให้มันคุ้มไปเลยนะครับ ของ V ล่ะ โอ้ยทำไปใช้ไป ไม่ซีเรียสครับเสียก็ซ่อมเอาได้เพราะว่า The Hangman เนี่ย มันก็ใช้ไปตามนั้นแหละ มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เป็นไปตามนั้น ทั้ง The World สองไม้ก็ ไม่ได้จำเป็นต้องให้ความคุ้มค่าอะไรก็ทำได้เท่าไหนก็ทำเท่านั้นThe World เสียก็ซ่อมเอ้ย The Hangman เนี่ยเสียก็ซ่อมได้ ก็ดูแลกันไปอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร แต่ก็คือ มันใช้ตามสภาพถ้าเป็นสิ่งของก็ V อ่ะใช้ตามสภาพ เป็นยังไงก็ค่อยๆแก้ไขกันไปปรับเปลี่ยนแก้ไขกันไป นะแต่ของ A ไม่ต้องห่วงครับเอาให้เต็มที่เลย พังก็ซื้อใหม่เสียก็ซื้อใหม่ เพราะ The Tower คือใช้จนพังเอาให้คุ้มค่าเอาให้พังคามือไปเลย แล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่นะครับผมลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะ ไพ่สองชุดนี้ออกมาค่อนข้างจะ อารมณ์เหมือนทรัพย์สินสิ่งของอะ ถ้าเป็นซื้อรถ A นี่คือสมมตินะสมมติว่าถ้ากรกฎคุณกำลังคิดว่าเป็นรถสองยี่ห้อ ถ้าเป็น A เนี่ย ใช้ให้คุ้มเลย พังก็ซื้อใหม่ แต่ V เนี่ยนึกถึงการใช้งาน เอาแบบว่าเราใช้เท่าไหนก็ซื้อกำลังเท่านั้น เอาแบบว่าถ้ามีปัญหาก็ซ่อมได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขได้ นะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไปนะครับ สรุปว่า A เนี่ย ใช้ให้เต็มที่ เสียซื้อใหม่ V ก็ใช้ไปตามสภาพ จะเสียจะพังก็ค่อยๆซ่อมค่อยๆแก้ไขกันไป เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเห็นความแตกต่างว่าเอ๊ะแบบไหนดีกว่ากัน ถ้าผมดูนะเอาความคุ้มค่านะ A คุ้มค่าสุดเพราะว่าเด็กมหาเล็กถือเหรียญเนี่ย ฉลาดรู้ที่จะใช้ มีเท่าไหร่ใช้เต็มที่เลย พังก็ซื้อใหม่ถือว่าไอ้ที่ใช้ไปคุ้มแล้ว ได้เงินมาคุ้มแล้ว ก็ขายเป็นเศษเหล็กขายเป็นอะไรขายเป็นอะไรแล้วเราไปซื้อของใหม่ๆไปซื้อเทคโนโลยีใหม่ๆมาใช้ นะแต่ V เนี่ยไม่ได้นึกถึงขนาดนั้น ก็ V อ่ะเป็นลักษณะของพอใช้พอใช้ได้ มีเท่านี้ก็ใช้เท่านี้ไป ไม่ได้ไปหนักหนาบึกบึนสาหัสสากรรจ์อะไรก็ใช้ไปตามสภาพ มีอะไรเสียอะไรพังก็ค่อยๆซ่อมกันไปมันเป็นลักษณะเหมือนค่อยเป็นค่อยไปไม่ได้หวือหวาไม่ได้แบบว่าต้องหัวต้องรีดคืนหรือต้องให้มีความคุ้มค่าอะไร นะ มันก็เป็นลักษณะของการก็ใช้ไปพังก็ซ่อมไป นะประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นผมผมก็เลือก A นะส่วนใหญ่ผมสินค้าอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้มัน แทบจะไม่เหมาะให้กับการซ่อมค่าซ่อมแพงกว่าซื้อใหม่ใช่ไหมหลายคนที่เรารู้ ของบางอย่างซื้อไปเอาไปซ่อมแพงกว่าซื้อใหม่ นะและอีกอย่างหนึ่งในไอเดียนะความคิดผมนะขออนุญาตแนะนำความคิดว่าถ้าเป็นผมอะ ผมก็เลือก A เพราะว่าบางครั้งเราใช้จนคุ้มค่าและการซื้อใหม่เท่ากับว่าเราได้เทคโนโลยีใหม่ ได้อุปกรณ์ชิ้นใหม่ได้ความเร็วใหม่อย่างโทรศัพท์เนี่ย ใช่ป่ะเราก็ใช้ทำงานจนคุ้มเลยคุ้มแต่เราก็ซื้อใหม่เราก็ไม่ได้เสียแล้วต้องไป บางคนเนี่ยมันต้องไปเปลี่ยนหน้าจอเปลี่ยนแบตเปลี่ยน ช่องเสียบอะไรเงี้ยคือซ่อมไป เสียก็ซ่อมไปตามนั้นถูกกว่าใช่มันถูกกว่าซื้อใหม่ มันก็ใช้งานได้เหมือนเดิมปกติเพราะฟังก์ชันเราไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรเยอะอันนี้คือกลุ่ม V แต่ถ้าเป็นกลุ่ม A เนี่ยเน้นใช้งานแบบคุ้มค่าเทคโนโลยีดีสุด ใช่ไหมฟังก์ชันดีสุดจอละเอียดอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นของที่มันใช้แล้วคุ้ม เสียแล้วทิ้งเลย หรือว่าเสียก็ไม่เชิงทิ้งหรอกก็ขายเป็นอะไรขายเป็นมือสองขายเป็นอะไรไปแล้วก็ไปซื้อของใหม่ๆที่มันอัปเกรดดีกว่า นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็มีความแตกต่างเห็นอย่างชัดเจนนะว่า A กับ V แตกต่างกันยังไงอันนี้อยู่ที่คุณว่าฟังก์ชันการใช้งานหรือว่าดูที่ว่าต้องถามใจตัวคุณเองว่าตัวคุณเองอะ detail ขนาดไหน งบน้อย detail ไม่เยอะก็เลือก V ไป เพราะมันก็พอใช้ได้นะ The World พอใช้ได้ เป็นอะไรสำรองพอใช้ได้สองไม้ก็เป็นอะไรสำรองไป ไม่ได้ใช้งานจริงจังอะไร ก็มีใช้มีประดับมี ไว้ทำงาน ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นอันที่สองอันที่สาม เป็นรถคันที่สองรถคันที่สามเป็นโทรศัพท์เครื่องที่สองเครื่องที่สามอะไรเงี้ยเพราะสองไม้คือมันมีมาแล้วมันมีของเก่าอยู่แล้วอันนี้มาแค่อุปกรณ์เสริมอย่างเงี้ยก็ได้มาเป็นสำรองก็ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่ถ้าเป็นฝั่ง A เนี่ยเน้นการใช้งาน เน้นการใช้งานคุณภาพต้องดีสเปคต้องดี อย่างนี้เป็นต้น โอเคลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าอันไหน จะคุ้มกว่าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าราศีกรกฎแต่ละคน มีแนวคิดมีไอเดียหรือว่ามีฟังก์ชันแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันอ่ะลองเอาไปเปรียบเทียบประยุกต์ใช้เอาไปปรับใช้ดูนะครับ จบแล้วนะ ขอให้ไพ่ทาโร่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ